ทอม ครูซวัย หกสิบสอง ปียังคงเสน่ห์แรงไม่เปลี่ยน ล่าสุด ทอม ครูซวัย หกสิบสอง ปียังคงเสน่ห์แรงไม่เปลี่ยน ล่าสุดถูกจับภาพขณะดินเนอร์สุดโรแมนติกใต้แสงเทียนในร้านสุดหรูกับอาณา เดออามาสนักแสดงสาวสุดฮอตวัย สามสิบหก ปีทั้งคู่ดูสนิทสนมและพูดคุยกันอย่างมีความสุข หลังจากดินเนอร์เสร็จปาปารัสซี่ก็ไม่พลาดเก็บภาพขณะที่ทั้งสองออกจากร้านด้วยกันโดยทอม ครูซยังส่งยิ้มทักทายแฟนๆอย่างเป็นกันเอง ขณะที่อาณาก็พูดคุยและถ่ายรูปกับผู้ที่เข้ามาขอถ่ายภาพอย่าง น่ารักเป็นกันเอง แม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่ได้ออกมายืนยันสถานะความสัมพันธ์ แต่บรรยากาศหวานๆครั้งนี้ก็ทำให้แฟนๆต่างจับตาดูว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะพัฒนาไปในทิศทางใดเดออามาสเป็นนักแสดงลูกครึ่งคิวบาสเปน ที่มีผลงานโดดเด่นในฮอลลีวูดไม่ว่าจะเป็น Knife Out Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า และบทบอนด์เกิร์ลใน No Time to Die นอกจากนี้เธอยังสร้างความฮือฮากับบทบาทมาริลีน มอนโรในบลอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งส่งให้เธอเข้าชิงรางวัลออสการ์ โทมัส ครูซเมพอเทอร์ที่ สี่ อังกฤษ โทมัส ครูซ แมปาเทอร์ ไอวี เกิดวันที่ สาม กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า เป็นนักแสดงชาวอเมริกัน จบการศึกษามัธยมปลายจากเกลนไรช์เคยแต่งงานกับนักแสดงชาวอเมริกัน มีมีโรเจอร์จากนั้นหย่ากันก่อนที่จะแต่งงานใหม่กับนักแสดงชาวออสเตรเลีย นิโคล คิดแมนในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และหย่ากันในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต่อมาได้สมรสและมีลูกสาวกับเคที โฮมชื่อซูรี่เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในแซณตามอนิการัฐแคลิฟอร์เนียก่อนที่จะทั้งคู่จะหย่ากันในเดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเขารับบทเป็นอีธานฮันต์ในภาพยนตร์ชุดเรื่อง Mission Impossible ตอนที่ทอมอายุ สิบสอง ปีแม่ของทอมตัดสินใจพาทอมและลูกสาวทั้งสามคนหนีพ่อของทอมไป เนื่องจากเธอและลูกถูกทำร้ายร่างกายมาอย่างยาวนานโดยย้ายกลับไปอยู่สหรัฐทอมต้องเปลี่ยนโรงเรียนในที่ต่างๆมากถึง สิบห้า แห่งจนกระทั่งจบการศึกษามัธยมปลายจากเกลนไรช์ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ เขามีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้อง แต่เมื่อได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า จึงหันมาเรียนการแสดง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทอมมาที่ลอสแอนเจลิสที่เขาพบพอลล่า วากเนอร์จาก Creative Artists Agency ซึ่งเป็นคนที่นำเขาเข้ามาสู่วงการภาพยนตร์ โดยทอมได้รับบทที่ไม่โดดเด่นมากเรื่อง ทอมมาแจ้งเกิดเต็มตัวในเรื่อง Top Gun สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ สามร้อยห้าสิบหกจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก ตามด้วย The Color of Money สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า Rain Man สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด Cocktail สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด Born on the fourth of July สองพันห้าร้อยสามสิบสอง Day of Thunder สองพันห้าร้อยสามสิบสาม Far and Away สองพันห้าร้อยสามสิบห้า A Few Good Men สองพันห้าร้อยสามสิบห้า The Firm สองพันห้าร้อยสามสิบหก Interview with the Vampire สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด Mission Impossible ส องพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเจอรี่ มาไกวร์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และยังมีผลงานอย่างเรื่อง The Last Samurai สองพันห้าร้อยสี่สิบหก Collateral สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของไมเคิลแมนประกบคู่กับเจมี่ ฟ็อกซ์นอกจากนั้นยังแสดงภาพยนตร์กำกับโดยสตีเวน สปีลเบิร์กกับภาพยนตร์ไซไฟเรื่อง War of the World สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด